คนหลายคน จะขึ้นจะเป็น
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุมสุขคนนะครับผม
ใส่เมียสักวันละ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าแตกกอกนะคะ
อ่า โอ้ย ข่อยได้ยินอันนึงไหม
ฮะ
ข่อยได้ยินอันนึงข่อยรถ
อ้ายเปล่าแล้วแม่
ข่อยรถเป็นเป็นแบบ คนคิงลูกแหม่ ยาบยาบแหม่
อะไรอะไร
อันข่อยได้ยินแต่เพียงอันละครนะแหม่สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นนี่แหม่ข่อยได้ได้ยินจังซั่นแหม่ ป่านนี้รถ ข่อยได้ยินว่าสิบล้านสามแสนมานี่แหม่ อีหยังสิบล้านสามแสน เอฟ ซี เอฟ ซี โทรมาหาว่าสิบล้านสามแสนมานี่แหม่
อะไรคือสิบล้านสามแสน
เอาข่อยก็บ่ฮู้จักโอ้ยซุปเจ้าไปซื้ออีหยังมามื้อนี้นั่นไปซื้อของข้อยก็นั่งถ่าเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะนั่งถ่าเบิ่งอ๋อสิบล้านสามแสนเขาเพิ่มจากห้าล้าน มาเป็นสิบล้านสามแสน เกี่ยวกับคดีนี่แหละครับ อืม ข่อยบอกจังซี่เขาสิคิวข่อยบ่ฮะ
บ่ดอกตัวใส่กับหอมเบา
<laughs> น้ำแห้งบ่อาบสองมื้อเด้อ่าข่อยสิบอกให้
บ่เป็นหยังไม่ไผมาดมดอก
คันสิหิวก็หิว สิบสิบล้านสามแสน
มันเรียกได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะหยัง เอาข่อยกันยังอัน คิดอยู่ได้ว่าสิบล้านสามแสน เอาจังไดมาเรียกที่เรียกเอาก็เป็นก็เป็นแบบว่าไปนอนคิดหลายเทื่อที่เรียกว่าห้าล้าน
เขาเป็นนักธุรกิจใหญ่เหรอ
คิดไปคิดมาคิดไปคิดมามันมีอันนึงขึ้นมาบ่เนี่ย มนโอมมาสั่นว่า มันมีมนโอมขึ้นมาอะเนาะขึ้นมาบัดเนี่ย โอ้
อ๋อ
บานเนี่ยมันเกิดหยังบัดเนี่ยมันเกิดเฮ้อมีเงินตีสู เอาจังซี่ซะไปจากหาล้านมันเป็นสิบล้านสามแสน เอา ไม่
เขาเอาอะไรมา มาเรียกร้องว่าเขาจะต้องเรียกได้เท่านั้นน่ะ
เอา คือ คดีเนี่ยมันเป็นคดีจังใดก่อนคืออยากเอื้อนเท่าใดก็เอื้อน
เออ
มือดีขึ้นดีไปนอนหลับฝันดีเห็นอยากมาเว้าจังซั่นจังซี่ก็ได้โอ้ข่อยกำลังเงินนำงงข่อยงง
อืม
นะครับผม มันก็
เขาเป็น
ธรรมดาธรรมดาคนปึกอย่างเราก็ต้องงงพอเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวข่อยก็งงอยู่เด้ แต่มีคำพูดคำพูดหนึ่งเขาว่าจังซั่นเขาว่าเขาว่า เป็นไดเป็นไดเขาว่าเด้ นอนหลับบ่ล่ะนอนหลับบ่ล่ะผู้ลังคนน่ะอยู่ข้างหลังอ่ะนอนหลับบ่ล่ะเขาว่า
ฮะ
เขาเอิ้นไปเสียสิบล้านสามแสนน่ะนอนหลับบ่เจ้าอ่ะเขาว่านอนไม่หลับแน่นอนว่าซั่นว่า
โอ้ ย
อ่ะต้องถาม
เออ
เขาเขาถามว่า
ป้าละ
เออเขาถามว่า
เขานอนหลับ
ป้า
อันลุงป้าสินอนหลับบ่ว่าซั่นว่า
อ๋อ เอ้ากลับกล้องมาบัดนี้โอ
ป้า
เออ้
ยบาดนี้มันกลับกล้องให้เนี่ย
ป้านอนหลับบ่
ฮะ
เออ
ป้านอนหลับไหม
เออ
อันบ่ป้านอนบ่ค่อยรับดอกแต่ว่าแต่ว่ากันนอน อันโทรศัพท์ข้ามือสุคืนสุคืนตาคลิป
เออใต้คลิปเนาะอ๋
ตาคลิปร้อยรับบ่เมื่อ
อันตาโกนนี่น่ะบ่แม่น
อ
ฮะ
นอนบ่หลับบ่บ่ได้นอนมา
บ่แม่นโอ้ยขายครีม
อืม
ตอบไลน์ลูกค้า
อืม
ตอบไลน์ลูกค้าก็เลยอั่นบ่ได้สนใจอหย่างผู้นี้น่ะแต่มาบอกให้ฟังมันนี่ไปซื้อไปซื้อตาสั่ง
อืม อ
ตาสั่งมาสั่งขืองลูกค้าต่างประเทศเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งหลาย
ม เตี้ยนึกว่า บ่
อืมก็เลยไปซื้อของน้าแต่วันนี้รถไปบ่ได้เบิ่งข่าวว่าซั่น
นึกว่าสิสั่งเงินเหรียญไปให้เขาเจ้านับ
ฮะว่า
<laughs>
อันบ่คันว่าเรื่องนอนหลับนี่บ่ต้องถามป้าเดี๋ยวเพราะป้าเป็นคนหลับง่าย
อ๋อเจ้าเป็นคนนอนหลับทับหมอนอยู่แล้วแม่นบ่
เออ แม่นเสียงต่อดังโป๊กโป๊กโป๊กอยู่ก็ข่อยเด็กนอนเนี่ยข่อยหลับอย่างเดียวเลย
เออ อ่า อ๋อแสดงว่าซุมื้อนี่ก็นอนนอนหลับฝันดีคือเก่าอยู่
จะเป็น เอา นอนหลับฝันดีอะเนาะ
จักหลีมีคนเป็นห่วงเจ้าเนาะเออมีคนเป็นห่วงเจ้า
โอ้ย ข่อยมีคนเป็นห่วงหลายอยู่มาสร้างว่าแท้
เออ อันมื้อนี้เขาเจ้ามาเขาเจ้ามาแต่กรุงเทพเขาเจ้าสิบ่กักตัวในจักหน่อยติหือ
อาเอาเอาแม่นบ่
ฮะ เอาเอาก็จังมาแล้วเขาสิบ่กักตัวติว่าหรือมื้ออื่นก็สิมาหาซื้อปิ้งไก่คือเก่า
แม่นบ่
จักหลี
สมมุติโอมไปขอนแก่นได้กักโตเด้อ
ก็จังว่านั่นแหล้ว
บ่ได้ไปหอโรงเรียน
เห็นลูกเจ้าไปอั่นขอนแก่นซื่อๆก็ได้กักตัวสิบสี่มื้อบ่ได้เรียนซ้ำอ้าวตายแล้วอันนี้เขามาแต่กรุงเทพบ่เหรอหรือว่าข่อยข่อยก็จำบ่ได้ว่าเขาอยู่ไสเขาอยู่มุกหรืออยู่กรุงเทพ
จ้า จักอยู่ไสแล้ว
อ่า ก็นะครับผมก็อ่าเฮ็ดตามกติกาในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมาได้ใส่กับกักตัวเด้อเขตสีดำสีแดงก็ได้เอามันซ้ำๆกันละเว้ามาแล้วศูนย์ขึ้นมึบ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 ไปหาแป้งมาทานงองกันจักบาท
อย่าอย่าฟ้าวศูนย์แป้งบ่ได้ท่าต้องท่าแป้งซะก่อนจังสิศูนย์ได้
โอ้ยหาไง
ตรงถ้าจอดหาแป้งบ่
ฮะ ใส่ใส่แป้งอยู่ใส่เดี๋ยวนี้กูฟังมากกูมันเลยขึ้นเบิบเบิบพระปานหุ่นใช่ปะ
แป้ง โอ้ อันนี้ไม่ได้เบิ่งอย่างไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะทุกคน
เว้ ย กูละเงิดหลาย
ข้าจะขายของข้าจะทำมาหากินกันเลยบ่ได้เบิ่งว่าไผอันเป็นห่วงเฮาแน่แต่ว่าฮู้ว่าเขา
สิบล้าน
ไหลฮะ
สิบล้านสามแสน
สิบล้านสามแสน
เขาสิเอาเงินมาแต่ใส่ละบัดนี้เนี่ยเอา
เอฟซีสิบล้านสามแสนคุณบอกซื้อครีมไม่หลายแล้วค่ะซื้อครีมไม่หลายตุ้ยมือนึงไงเบิร์ดตักสองกระปุก
เออ ที่แรกนั่นที่แรก ที่แรกนั่นที่แรก <laughs> เบิ่งเด้อข่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ
อืม
ที่แรกๆอ่ะมันสิฟ้องเอาฝาบ้านเนี่ยบัดเนี่ย
อืม
อ่าแรกๆมันสิเอาฝาเฮือนกูละเงินหลายฝาเฮือนไว้นิ้วสิเอากูจะแจ้งความไม่ให้แบบว่าไม่มีฝาบ้านเอาบ้านนี่ก็มีฝาบ้านขึ้นมาแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้เดี๋ยวมันจะไม่มีฝาบ้านเอาตาแตกบ่เมื่อเดี๋ยวฝาบ้านเขาก็อยู่หั่นมันไม่มีเฮ็ดจังไดบัดนี้มือดีขึ้นดีบอกว่าเด้เอาจักสิบเอาจักห้าล้านมาซะว่าเอานี่ยังห้าล้านเอาเห็นเอากำแพงให้กำแพงล้อมรอบมาเอาสักห้าล้านมาสันมาเมื่อดีขึ้นดีก็เปิดบริษัทกันมาเอ้าวันนี้ขอสิบล้านสามแสนโอ้โห ต่อไปนะข่อยว่านะเศร้าว่าเป็นหรอกซุ่มเนี่ยเศร้าว่าเป็น เดี๋ยวอันจักน้อยมือดีขึ้นดีเขาไปออกรถเนี่ยบัดเนี่ย เขาไปออกรถนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีลดราคานะถ้าถ้าป้าแตนไปออกรถเบนซ์เนี่ยเขาจะอาจจะเรียกขึ้นสัก ยี่สิบถึงสามสิบล้านได้ แต่ว่าคันเจ้าไปคันเจ้าอยากให้ลดลงเนี่ยบัดเนี่ย
ฮะ บี เอ็ม เอ็กบอก
เจ้า คันเจ้าจะ ลดลงนี่จะไปซื้อจักรยานได้เนี่ยจากสิบล้านเนี่ยมันอาจจะลดลงก็ได้นะ
แม่นบอกฮะ
ก็อ้อยเขาเขาจะเรียกตามอ่าอ่าซูมือสุเวนเนี่ยเจ้าเฮ็ดอีหยังเนี่ยเขาสิเขาจะบอกเลยซูมือสุเวนเนี่ยเจ้า
ว่า จะเห็นไง
อ่า กฎกติกานะนาแต่แนะนำแนะนำนะครับผม
ว่า
เจ้าจะไปใส่แต่งตัวดูดีแต่งตัวให้คือคนทุกข์คนยากส่งส่งดีๆซื้อมาแล้วตัวละสองสามหมื่นเนี่ยจะไปเอามีดมา
อ๋อ กระไตตัดเลย
กรรไกรตัดให้มันขาดขาด อ่า
สามพัน
อ่าบาทเนี่ย โทรศัพท์เจ้าเนี่ย อันไอโฟนไอโฟนไอโฟนไอเฟนจะไปหาใส่ใส่อันละร้อยเก้าเก้า
เอามันถ่ายคลิปได้ของอาชีพข่อยยูทูบเบอร์
เอาก็จะให้เขาเห็นตัวนัว
แม่นบอก
เออ
อ๋อ
มันเฒ่าแล้วสายตาบ่ค่อยดีปานใด
บาทนี้เขาเจ้าเห็นใส่โทรศัพท์เก้าร้อยเก้าสิบบาทใส่ส่งขาดขาดเขาก็สิลดลงลดลง
เอาว่าสิไปซื้อเขาเรื่องหาจะได้เช่าซื้อ
ฮะ ไว้คฤหาสน์ติ
อ๋อ
มือเอื้อนนี่มันบ่เมื่อนี่นี่ มันบ่เมื่อมือเอื้อนนี่ข่อยบอกแล้วมันบ่เมื่อ
ว่าสิไปซื้อคฤหาสน์แล้ว
มัน มันสิ มันสิไปเพิ่มเติมอีกเด้อมันนี่
แม่นบ่
เออกูละเงิดไหลาย
ถ้าถ้าให้ขโมยซะก่อนเนาะจังจังไปซื้อ
บักอันนี้นี่เด้อเข้าร้านเนื้อย่างร้านใดเจ๊งร้านนั้น
มาเทียบมาจัง เสียค่ารถ ฮะ
สิแตกบ่เศร้าเป็นจักเทื่อเนี่ยบักอันเนี้ยข่อยสิบอกให้ เพิ่มเติมเพิ่มเติม กูลดงงน้ำทีแรกเอาบ่มีฟ้ามันมือดีขึ้นดีเขาเฮ็ดหัวอันหน้าเฮือนเอาสักห้าล้าน เอามานี่เขาเปิดบริษัทสิบล้านสามแสนบ่นี่แม่โอ้
มันซื้อเขาเรื่องหามันซื้อร้านอะไร
ยบักนี่อย่ามึงอย่าไปเข้าร้านเนื้อย่างเด้อมึงนี่สิแตกบ่เศร้าดินี่เติมเติมเนี่ยนะ
บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่บ่
อ่า เว้ยบุฟเฟ่ต์มองไหนเจ๊งมองหันรถเนี่ยเสื้อข่อยรถซุมมือเนี่ยนั่นสิแตกบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังอ่ะเดี๋ยว
ยับมาอีกอย่าง
ถ้ารู้ว่า ถ้ารู้ว่าจะจะสร้างคฤหาสน์นี่นะโอ้ยข่อยบอกเลยมันบ่เมื่อเลยมื้อนี้เออมันบ่เมื่อเลย ได้ฟังคลิปข่อยเนี่ยมันมันมันขี่บ่เซ็ตดอดาคุณมันฟ้าวฟ้าวมันคืดได้บ่เนี่ยเราจะแจ้งความอะไรดีมันวะ อ่าเสื้อข่อยรถบักกันเนี่ยนั่น อีหลีกันข่อยบ่ตั้งใจขับรถเนี่ยข่อย ถือรถคันนี้เสียวด่าข่อย เว้ามาปัดจ้อ
สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนก็ ฝากไว้เป็นนะคะเท่านี้ละเท่านี้ละ
โอเคแค่นี้ละ